ผมไม่รู้ว่าจะได้ผลดีแค่ไหนนะเพราะว่าเหยื่อ มันค่อนข้างเก่าแล้ว ประมาณ7 เดือนแล้ว แต่ผมก็ตกได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะตรงเนี้ยเมื่อวันไหนว่าผมจำไม่ได้เดี๋ยว มาสัก3 วันที่แล้วหรือยังไงเนี่ยแหละ ผมก็มาตก ตอนนั้นผมก็มาก็ไม่ได้ รื้อขอชวาข้างในออกครับรื้อแค่ช่วงเนี้ย แต่เมื่อวานเนี้ยมารื้อ <laughs> ก็มาติดใหม่เหมือนเดิม แต่ก็ไซส์สวยอยู่นะครับตัวที่ได้เมื่อวันนั้นนะก็ตกเนี่ยแบบนี้แหละครับ ยัดเข้าไปในรูท่อแบบนี้แล้วก็ฝั่งเนี้ยแหละมุมเนี้ยแหละ คือปลาถ้ามันมีมันก็มีทั้งสองฝั่งอะไรครับถ้ามันเข้ามา มีโอกาสเจอตัวได้ทั้งสองฝั่ง <coughs> เดี๋ยวให้มันเข้าไปให้สุดระยะ ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วนี่ไงครับปลากด เห็นไหมครับ ปลากดจะกินแบบนี้เลยครับ นี่ครับปลากดจะกินแบบนี้เลยครับถ้าเข้าไปถึงตัวแล้วครับ เห็นไหมครับ ไซส์กำลังดีครับปลากด พอไปถึงตัวจะเป็นอย่างนี้เลยครับแต่เมื่อกี้ก็มีการตอดอยู่นะตอดตึ๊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 ด แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับคือส่งปลากดอะสำหรับ มือใหม่นะครับอันนี้คือพูดให้ฟังนะ แต่ เรียกว่าอะไรแนะนำแล้วกันเนาะ ถ้ามันตอดอะตึ๊ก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 ให้เราส่งครับหย่อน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 ไป เพราะว่า บางทีปลากดมันเคี่ยว บางตัวอย่างที่บอกครับมันเคี่ยว เราต้องส่งให้มันก่อนครับถ้าเราไปแบบดึงยุบยุบยุบแล้ววัดสวนเลยบางทีไม่ติดเลยนะครับ แล้ววัด 2-3 ทีปุ๊บไม่เอาเลยไม่กลับมากินเหยื่ออีกเลยนะครับ เดี๋ยวผม หาที่ใส่ปลาก่อนพอดีผมลืมเอา ถุงมาใส่ปลาด้วย เดี๋ยวหาที่ใส่ปลาก่อนแล้วกันนะครับ เจอไหมน้ำวนแค่จุดเดียวอะ หย่อนไป ตะกั่วก็วิ่ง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 กินแล้วเห็นไหมครับ ตะกั่วก็วิ่งไปเงี้ยเราไม่ต้องไปสนใจครับวิ่งวิ่งวิ่งคือ เราแค่ประคองอย่าให้มันออกไปที่หลุดน้ำแรงไปแค่นั้นเอง ประคองไว้ มันก็วนอยู่เงี้ยวิ่งปุ๊บปุ๊บปั๊บนี่มันก็จะวูบสวนไปเลยครับ บางตัวก็จะตอดเงี้ยตึ๊ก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 ตะกั่ววิ่งไปเงี้ยมันก็จะตอดตึ๊ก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 แล้วพอมันคาบแล้วมันทิ้งตัวเลยนะมันจะทิ้งตัวไปกับน้ำแรงมันจะวูบไปทันทีเลยแต่กระชากสวน นี่แหละตกแบบเทคนิคเนี่ยสุดยอดมากใช้ได้ทุกที่แหละ แต่พวกเรื่องไปแล้วนี่ไงโมเตโม ไปแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็ปรากฏอีกหนึ่งตัวตัวนี้อยู่ฝั่งนู้น เอ้ยนี่ไงมาอีกตัวแล้วแต้มที่สอง ตอดเบามากเลยครับตอดตึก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  เห็นไหม ตอดตึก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 เนี่ยตอดไม่แรงปลามันเคี่ยวเห็นไหมครับ กินติดแค่ปลายเบ็ดนิดเดียวนี่ขนาดเบ็ดผมเบอร์เล็กมากนะ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะมาตก ปลากดนี่ครับหน้าประตูน้ำคลอง3อาร์ครับ พอดีน้ำมันขึ้นครับนี่ฝั่งนี้เป็น คลองระพีพัฒน์นะครับที่แรกน้ำมันตก อยู่ขอบล่างนู่นแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาเยอะเลย <coughs> คือ เมื่อวานนี้ผมมารื้อชวาออกที่แรกชวามันแน่นเลยนะครับรื้อชวาออก เพื่อที่จะมาตกปลากดนี่แหละแต่เมื่อวานน้ำมันเบา ก็เลยไม่ได้ตกคือผมจะตกแบบว่าให้ตะกั่วไหลเข้าไปในรูท่อในประตูน้ำนะครับ แต่เมื่อวานนี้น้ำมันเบาจัด ผมใช้ตะกั่วแค่5 กรัมยังไหลไม่เข้าเลยครับ คือน้ำมันน้อยแต่วันนี้น้ำอยู่ๆก็ขึ้นมา ดื้อๆเลยก็เดี๋ยวจะมาลองเลยนะครับ แต่ตอนนี้ตะกั่วคิดว่าน่าจะราวๆสัก15 กรัมละมั้งผมก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ จะใช้ลูกที่ ยังสามารถนะครับไหลเข้าไปในรูท่อได้นะครับ เพราะว่า ผมต้องการที่จะให้ เหยื่อเนี่ยเข้าไปข้างในท่อเลยนะครับ เพราะว่าถ้า จะมาหย่อนปากท่อ แล้วรอให้ปลาออกมามันไม่ออกครับ คือมันออกมาเหมือนกันแต่มันจะกินแค่ทีสองทีมันก็ หายไปเลยถ้าเราวัดไม่ติด แต่ถ้าวัดติดก็โอเคครับก็ถือว่าได้ตัวไป แต่มันจะไม่ค่อย ออกครับมันจะอยู่หมกตัวอยู่แต่ ในรูท่อเพราะว่ามีคนตกค่อนข้างเยอะ แต่เขาจะตกกัน หน้าปากท่อกันเนี่ยแหละครับ แต่ผมจะใช้การ ส่งเหยื่อเข้าไปในท่อเลย ตอนนี้เข้าไปแล้ว เข้าไปค่อนข้างได้ค่อนข้างลึกอยู่ครับ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีแรงกระตุกสวนนะ ที่เห็นผมโยกคันไปมาเนี่ยก็คือผม ให้สายมันไหลเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่า บางทีน้ำอาจจะไม่มีแรงมากพอที่จะดึงตะกั่วเข้าไปนะครับ ก็จะใช้ การปล่อยสายเข้าไปก่อน เพื่อให้สาย มันตกท้องช้างนะครับ นึกออกใช่ไหมครับ พอมันตกท้องช้างแล้วเราก็กระตุก โยกปุ๊บมันก็จะล้างตะกั่วถอยไปทีละหน่อยทีละหน่อยครับ อันนี้เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆครับ เวลาที่เราจะปล่อยให้ ตะกั่วไหลเข้าไปในท่อนะครับ แต่ท่อนี้มันดีอย่างหนึ่งคือท่อของเขาลงมาเขาปิดอย่างนี้เลยพื้นมันเรียบ แต่ท่อตรงกลางมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะจะมีบ่าขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วมีท่อลงฝาท่อลงกดลงมาอีกทีหนึ่งคืออันนั้นจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่าเวลาที่เราไอ้เนี่ย ปล่อยไปมันจะชอบติด ขอบล่าง ของประตูน้ำครับ วันนี้ก็บอกตรงเลยว่าห้าวมากครับ เพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับเนี่ยไปฉีดวัคซีนกลับมาก็ มาตกปลาเนี่ย นอนพักได้สักพักหนึ่งแล้วอันนี้มัน5 โมงเย็นแล้วผมฉีดเสร็จมาตอน คือปลาต่อแล้วครับฉีดเสร็จมาตอนประมาณ น่าจะ3 โมงเย็นครับ ราวๆนั้นครับ ปลาต่อนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ปลาอะไรกระชากทีหนึ่ง แต่ก็ค่อนข้างกระชากแรงครับเอาปลากดครับปลากดนี่ครับปลากด อุ้ยมาแล้วมาแล้ว กลัวสายหลีดหน้าขาดครับเพราะสายหลีดหน้ามันไม่ค่อยดี จ้ามาแล้วครับปลากดนี่ปล่อยเข้าไปให้ถึงบ้านเลยครับนี่ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหไซส์สวยด้วยครับ นี่นะครับ ตัวแรกประเดิมแล้ว คือลักษณะปลากดกินอ่ะบางตัวก็ตอดนะครับ บางตัวก็ตอดแบบ ดึกดึก ดึกดึกแล้วก็วูบไปเลยครับจะวูบแรงมากจะดึงแรงมาก บางตัวก็ไม้ไม่ตรงไม่ตอดแล้วมาถึงก็วูบกระชากไปเลยอันนี้แล้วแต่ บางตัวนะครับ แต่ก็โอเคถือว่าสวยเหยื่อก็เป็นเหยื่อของลุงโอนะครับ คือปกติผมก็ทำเหยื่อใช้เองแหละแต่ว่าเวลาที่มาเร่งด่วนผมก็จะซื้อ เอาติดแค่นิดเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับ ปากใหญ่จริงแต่ติดนิดเดียวนะติดแค่นี้ อันนี้ปลาเขี้ยวนะจะไม่ค่อยกลืนเบ็ดเท่าไหร่ อันนี้ผมใช้ตัวเบ็ดเล็กนะบอกเคล็ดลับเลยครับตกปลาเขี้ยว อย่าใช้ตัวเบ็ดใหญ่บางคนพูดปรากฏปากมันใหญ่ใช้เบ็ดใหญ่ ไม่สนใจครับใช้เบ็ดเล็กรับรองกินไม่ระแวงเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับ ผมลองย้ายมาตรงท่อกลางแล้วนะครับแต่ชวามไปอัดอยู่ เมื่อเช้าผมขี่มาดูมันไม่มีนะ แต่ตอนนี้มันมาลอยมาติดแล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะโยนอย่างนี้เอาแล้วกัน โยนไปให้มันไปตกหน้าท่อแล้วกันครับ เพราะว่าน้ำแรงมากเพราะท่อนี้มันเล็ก กว่าท่อข้างหน้าครับ มันเล็กกว่าท่อข้างหน้า ก็คือน้ำมันจะบีบอัดเข้าไปเลย ในท่อนี้มันแรงไงมันก็เลย ไม่เหมาะที่จะใช้ตะกั่ว แหย่เข้าไป ในท่อนั้น โยนปุ๊บก็กินปั๊บเลยเห็นไหมครับ ปรากฏมาแล้วเห็นไหม มันก็อยู่หน้าท่อเหมือนกันเห็นไหมครับ คือเรายัดเข้าไปในท่อไม่ได้ไงเราก็เลยต้องโยนหน้าท่อนี้เพื่อเรียกให้ปลามันออกมา แต่ปลามันก็อยู่ตรง หน้าท่ออยู่แล้วด้วยแหละ